เดี๋ยว ที่ยืน หนุมาน หนุมานทศกัณฐ์ พระราม ทศกัณฐ์กับหนุมาน ล็อกแขนไว้ แบตพอเปล่าไม่รู้นะ ลากเลย เมื่อกี้ไม่น่าวิ่งขึ้นไปบนสะพานเลย <laughs> กลางหัวเป๊ะไม่ได้ดูอะไรเลย <laughs> เนี่ยดูเงี้ยดูไม่เห็นอะไรเลย <laughs> แต่ลมเย็นดี <laughs> โอ้ยซูมเอาหน่อยเก็บไม่หมดนี่ ด้านนี้มันกลับหลังนะมันไม่เหมือนด้านนู้น แต่ดูได้ดูได้ ใช้สะพานปกเป็นจุดเล่น ใช้พานพุทธเป็นจุดดู ยืนแถววัดอรุณน่าจะชัด ที่กรมก็อาจจะเห็น อ๋อล้นจอ ที่ซูมเยอะไปหน่อย ช้างช้างช้าง นึกว่ามีเพลงประกอบบ้างได้ยิน เสียงใบพัดลมเย็นฉ่ำ อะไรวะ โอ้ยาวไปข้างบนนู่น เห็นเงาเล็กๆข้างบนนู่นไหม แต่ว่าเริ่มติดจากข้างล่าง ศาลา โอ้โอ้ โอ้ไม่รู้แล้วอะไร อ๋อหนุมานอมนี่นะอม ว่าพาเข้าไป ไม่ชนด้วยนะอมได้ด้วย เสียดายพ่อไม่ได้ดู <sighs> เขาไม่ให้จุดพลุกันนะปีนี้เขาก็เล่นกันอย่างนี้แหละ ไม่ต้องพลุหรอกเนี่ยดีกว่าพลุอีก เรือสุพรรณหงส์ พายด้วยพายได้ด้วย
สนามหลวง เขาเอามาจากสนาม
ใช่ยืนดู เมื่อกี้ดูที่สนามหลวงก็ได้นะไม่น่าวิ่งมานี่เลย <laughs>
หันหน้ามา
กล่องหลังกด 4K ไปแล้วไปครอบเอาเองนะจ๊ะ กดเป็นภาพน่าจะชัดกว่าตอนที่ขึ้นเต็มๆขึ้นเต็มๆแล้วถ่ายรูปให้ดูดีกว่า เนาะ แค่นี้